คนทำ
ไม่ หน้าเรา
เชฟของเรา
หน้าเราสวยอยู่แล้วทำไมต้องโก
เชฟ
เออ มันไม่เหมือนกันอ่ะ
อ่าตอนนี้ หืมขอบจริง
เราโอเคมาวันนี้ก็ไม่อยากจะแบบ
เจอปลาหมึก
แบบว่าแม่งใจค่ะ
นี่อะไรจ๊ะ ไอ้นี่เป็น เป็นที่มากเลย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ มากินกับข้าวที่บ้านเราเนาะมาดูกันว่าบ้านเราทำอะไรกินกันบ้าง เพราะว่าช่วงนี้โควิดเนาะเราออกไปไหนไม่ได้ก็
ใช่
กินข้าวที่บ้านกันค่ะ
ไปดูกันเลย
นะ
โอเคค่ะ
ใช่เห็นไหมจูนยังรู้เลย
มากินกันเลยค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็เป็น Eat with Family
อายเฉย
ถูกต้อง ถูกต้องไม่ต้องอาย
ตัดของแพทลงไฮไลท์เลย
อืม
อืม
อืมดีทุกอย่าง
ภาพหลักกลัว ดีทุกอย่าง
ต้องสวยไง
ต้อง
เขินอะ
เคิร์ฟเวิล
เขินปลาหมึกอะมันใหญ่มากเลยอะ
อืม
แล้วก่อนเรากินแต่แบบ
อ๋อเราถ่ายรูปไปแล้วใช่ปะว่าเรากิน คือมันเยอะมากจนแบบไม่รู้จะกินอะไรก่อนดี
ใช
ใช่ทุกอย่างน่ากินหมด
่
จุกจุกข้างหลัง
อืมน้ำตำอาจจะออกเปรี้ยวหน่อยนะ
หมูกรอบดีมาก
ความใฝ่ฝันตอนเด็กค่ะ
เพราะว่าอะไรปะลองจำนึกถึงหน้าลุงลอยๆมามันกินเปรี้ยวอ่ะ
อยากขันได้ฉะนั้นต้องกินไก่จ้า ทานไก่กันค่ะ
เขาไปลองส้มตำเอาเพื่อนมา
หรอ
หมูกรอบชิ้นใหญ่มากอะ
อืม
ทำให้แบ่งแล้ว
ไม่เข้าใจส่วนนางนะเนี่ย
อืมกรอบด้วย
หมูกรอบคือดือมาก
ขอผักแม่หน่อยได้ไหมคะ
อืมเอาผักให้อืมหมูกรอบดีอ่ะ
โอเค นี่กระสุนหมูกรอบนึกว่าอยู่เมืองตรังนะคะ
ไม่ดีได้ไงกรรมวิธีแน่นมาก
แต่ขั้นตอน
ต้มแล้วอบ อบแล้วทอด
อืม
อืมห้าม ใจร้อน
The best of Thailand The best of Thailand
ร้อน
ก็คือกับข้าวบนโต๊ะที่แบบน่ากินทั้งหมดเลยเนี่ยใช้เวลาทำทั้งหมดกี่ชั่วโมงคะ
ตั้งแต่สี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งทุ่มครึ่งโอเคค่ะสามชั่วโมง
จะกินกับกะเพรา
อันนี้ทุ่มแล้ว เวลากินข้าวเราพอดี
เลขสวย
สามชั่วโมง
เลขสวยตลาด
เริ่มหมูกรอบมากอ่ะอืม
คือดือเออหมูกรอบ
หมูกรอบอร่อยมาก
ป้าแม่อร่อยไหม
ชิ้นใหญ่มาก
ที่นี่ทุกคนชอบกินหมูกรอบนะบ้านเนี้ย
ยกเครดิตให้พ่อเรา
ใช่
แต่แม่ทำไม่เป็นไม่สำเร็จบอกเลย
อืม
โดยเฉพาะนิว
ดีต้องยกเครดิตให้เชฟตั้ม
ให้เชฟตั้ม
นิวยิ่งชอบเลย
อร่อยอ่ะ
อุ๊ยฉันรู้สึกว่ากรามจะหัก
เฮ้ยมันกรอบมาก
ใช่ใช่มันกรอบมาก
อืม
เคี้ยวแล้วมันเหมือนหนูรัดอะค่ะปักกะแลตคือปัก
อร่อย
ในบ้านกินอะไรกันยังคะ
อืมก็ต้องตำมาเดี๋ยวแบ่งหมูกรอบกัน
ในบ้านตำส้มตำอีกหนึ่งครกเอามา
เหมือนต้องแบ่งหมูกรอบให้
อืม
บอกพัดเลยว่า
กุ้งค่ะ
ใช่
อุ้ยมัน
กุ้ง
กุ้งดี
ปลาหมึก
เกิด
มาก กุ้งใหญ่มาก
ของเขาคือนานๆมาทีก็ไม่อยากจะแบบ
ไปให้พ่อก่อน
เออปลาหมึกอร่อย
ไม่อยาก ไม่อยากแบบไม่รับปากเออมามามาอะไรเงี้ย
อืม ปลาหมึก มันจ้า
อ ร่อย
มันดีอ่ะ
ซีฟู้ดด้วยเหรอ
นี่ดี ชิ้นใหญ่มาก ก็จิ้มกับซีฟู้ด
อืมทุกอย่างใหญ่หมด
นี่เห็นซีฟู้ดไหม
ทุกอย่าง size big เบิ่มเทิม
ช่วงน้องพันธุ์สวยสควีต
เฮ้ยอืม
อร่อยปะ
หนึบหนับ
อืมมันหนึบอะแล้วมันก็ไม่คาวด้วยอะ
ใช่ก็ถึงบอกว่าอุ้ยเขินปลาหมึกอะไม่เคยได้กินปลาหมึกใหญ่ขนาดนี้
เออ มันเด้งมากทุกคน
มันบอกเลยพันเราไปตลาดเวิลด์แล้วไม่เอาซีฟู้ดมาถือว่าเราผิดมากเลย
ก็ แบบนี้นะคะ
ดูแก้วน้ำว่าน่ารักมาก
เออปลาหมึกดีจริงอะ
แต่ความ
อืม
แต่ความ
อืม
มันเยอะอะ
กระเด็นเข้าปากเด้อ
ถ้ากินแค่พวกเราเองไม่มีปัญหา
ผักอะ
สด
น้ำผัก
เฮ้ยน้ำผักอะไรเข้าตามันกรอบมันกรอบไปหน่อย
มันสดมากค่ะ
อืม น่ารักนะแอเรียล
ได้ลูก
ไม่เข้าใจไง แต่ก็อุ้ย
เอาให้เขาจ่ายให้เราใช่ปะ
มาชิม
ไม่ได้จ่าย
หมูกรอบกันก่อนดีกว่าค่ะทุกคน
แม่
ก็โชว์ให้ดูเผื่อโฆษณาเข้า
หมูกรอบ
ไอ้เผื่อสปอนเซอร์เข้า มาชิตะ
ขอตรงหนังมันล้วนๆ
อืมดีหน้าเห็นคนเลยอ่ะ
เฮ้ย อื
รอมาสามชั่วโมงกว่า
อืมทุกคน กรอบมาก
ซึ้งใจปะล่ะ
ยอด
สมการรอคอยใช่ไหม
yes
อันนี้ถ้าถ้าเปิดร้านต้องออเดอร์ประมาณสามโต๊ะเหมือนที่หม่อมอิงพาสันเขาพาไปกินแต่ละร้านอะแต่แต่ละข้องใจ
ตำปูปลาร้า
เปิดแค่สามโต๊ะ
อืม
เปิดทำไมวะ อ๋อพิถีพิถันอย่างนี้
อร่อย
ไม่ได้อร่อยนะ
นี่เอง
นาน
อร่อยเว้ย
นานเกิน
เชฟทำช้า
ไปทำช้า ไม่ได้อร่อยหรอกมันนาน
อร่อย
มีแต่
แต่ว่า
อืม อร่อย
จะเจอทุกเช้าเลยนะ จะมีความคำบรรยายออกมาแบบบนรถอะแบบ
ปีกไก่กันบ้างค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าทำเองกินเองไม่เป็นไรหรอก
แบบอร่อยมาก
เนี่ยเขาเรียกคนบรรยายได้ดีมันก็เลยเห็นภาพ
ไว้
ถึงอาคารรส
อืมที่เราฟังอ่าอืม
ว้า
ใช่กรอบมากเลยปูอ่ะอ่ะก็กรอบ
ว อืม
หมูหมูหมูกรอบเขาจะเหมือนหมูกรอบเมืองตรัง
อืมอร่อย
ยังไงมาเรื่อย
อร่อยปะปลาหมึก
อร่อยค่ะ เหนียวหนึบมันทำวาว
โอ้ยปูแห้งตัวใหญ่มากให้ดูส้มตำเด็กคือดีมากอ่ะ
เหมือนพ่อเหมือนพ่อ คือดีอ่ะ นี่คือส้มตำปูปลาร้านะคะ เครื่องเคียงแล้วก็เป็นกุ้งเป็น
ไข่เยี่ยว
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 ม้า
ม้าค่ะ
มา
คือสะใจอ่ะ
เป็นเมนูโปรดอีกหนึ่งเมนูของบ้านเรานะคะ
อันนี้เหมือนแบบเราได้ออกไปนั่งกินที่ร้านเลยเนาะ
จริง
ได้เยอะกว่าที่ร้านอีก
อืมดูดิอืม
บ้านเราเชฟเยอะ
อือหื
ใช่ค่ะ
อ
บ้านเราเชฟเยอะ เชฟหลักก็คือ
อือหือ
คุณอานะคะ
เชฟหลักส้มตำค่ะ
แล้วก็ค
หมูกรอบแบุบ
ณพ่อ
สุดอ่ะ
ดีอ่ะดีทุกอย่างเลยอะ
อืม อืมมันกัดไปน้ำมันแบบมีน้ำอ่ะอืม
ฉ่ำเนาะ
อืม
สุดยอด
เนี่ย ยิ่งตรงเนี้ยนะ
ไม่ปกติเราไปแบบว่าสัมผัสข้าวหมูแดงหมูกรอบร้านนั้นน่ะเราก็เลย
โคตรกรอบเลย
ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
แบบเออมันไม่เหมือนกันอ่ะ
อ่าตอนนี้
อืม
อืมกรอบจริง
ตอนนี้นะคะ
อย่างว่าเราใช้เวลาทำสามสี่ชั่วโมง
อืม ตอนนี้นะคะ น้องนุชเติมข้าวแล้วค่ะ แผนไปที่น้องนุชนะคะ เติมข้าวแล้วค่ะ น้องนุชสุดท้อง
บุญเติมบุญเติม
คุ้มค่ะ
คุณเติมค่ะ อร่อยไหมแม่
อร่อยไม่รู้จะกิน
แอเรียล
อร่อย
แม่นี่เป็นดารานะคะคุณแม่อ้ำค่ะ
สมควรกับการรอคอยเลยนะคะ
อ้ำทุกคำเลยคุณแม่ค่ะชอบไปหมดเลยทุกคำ
อ้ำแบบอ้ำแบบอ้ำแบบนี้
อืม
นี่แล้วคือดูชิ้นปลาหมึกดิโอ้โห
สุดยอด
สุดมันใหญ่มาก
หนวด
กลมมาก
จะให้พันกินโชว์
อันนี้เราต้องหั่นก่อนนะเพราะว่ายัดไม่ไหวอ่ะ
เออพันชอบปลาหมึก
อันนี้เจ้าแม่ปลาหมึก ชอบมาก
ใช่เราชอบกินปลาหมึกมาก
มาชิตะไม่เข้านะคะ เดี๋ยวเราจะเซ็นเซอร์เอาไว้
อุ้ย นี่ก็จิ้มซีฟู้ดแล้วก็กินนะ
แค่นี้ก็ชื่นใจว่ะ
อือหือ
อืม สุดยอด
จริง
อืมมันกรุบอ่ะ
เรากินแค่แบบนั้นเราก็ชื่นใจแล้วนะ
เป็นไง
มันไม่เหนียวอ่ะ
แบบ
มันกรุบอ่ะ
อันนี้ก็ใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่ อันนี้ก็สะใจพอ
สุดยอด
สุดยอดอ่ะ
เลยแบบหาอยากเลยอร่อยไปไหนเนี่ย
เรามาดูน้อง น้องคนเล็ก
อืมอร่อย
อร่อยมาก สามชั่วโมงกับการทำ
คุ้มค่ากับการรอคอย
เชฟมีฝีมือมากค่ะ
ตั้งแต่
เชฟพ่อตั้มกับเชฟ
ฟ้ายังสว่าง
แม่แต่ค่ะ
ใช่ค่ะ ปลาหมึก ปลาหมึกย่าง จิ้มซีฟู้ด
ในห้องไหมล่ะ
หืม
ทุบโต๊ะ
หืม
เฮ้ยก็กิน
อืม
ดาว
โดน
ต้องบินน่ะ
อร่อยมากตามด้วยขนมจีนนิดนึงอืมแซ่บอืม
สายออร์แกนิกหน่อยนะคะ ก็จะเน้นทานผักค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ
ด่าแล้วนะ
ก็จะทานกับส้มตำ
นะมันเต้นต้องเข้า
อืม
อืมเสียงกุ้ง
ไม่ดูเป็นคำๆไปนั่นแหละ
มันเยอะแบบ จนสาหร่ายเปล่า
กันมาก ๆ เลยค่ะ
อือหือไหนบอกสายออร์แกนิก
แน่นอัก
หลังกล้องแล้วป้าจะทำอะไรก็ได้อ่ะไม่ต้องบอกเขาหมดทุกเรื่องหรอกบางอย่างก็ปล่อยให้เป็นความลับของเซเลบมากนะคะ
ฮะ
อืม เป็นไงบ้างคะ
ปัง สุดยอด
สุดยอดจริงๆบ้านเรา
ทำเองกินเองนักเลงพอ อืม ที่สุด
ที่สุด
อืม
Well, hello. You've got a lovely style and I should know. I've been riding on of your mama's advice. And if you tell me how you like it, we can go far. So far, so good, yeah. When I'm in the mood for a babe, she makes one out, she makes one out of thin air.
ไปดู TikTok เร็ว
Let me take a shower afterward that I can't get out of. How can I get out of it all? All the party people in the house.
แต่ทุกคน
Yeah, you gotta get out.
TikTok ฟรีติดตามได้
Pretty ladies don't count. Y'all know who to get out, who to get out. When I'm in the mood for a babe, when I'm in the mood for a babe, oh, she makes one out. Yeah, she makes one out. She takes one out of me. Uh. If you tell me how you like.
เนี่ยแค่เนี้ยอิ่มแล้วอะ
นี่มันหลาย ๆ คนอยาก
คืออิ่มแบบมีความสุขอะแบบว่า
นี่เลยจ้ะเฮ้ย
แม่งชื่นใจ
คลีน
รีวิวคนมาแล้วเวลาเขาไปทำตลาดเขาชอบ
ไม่เขาอยากให้เรากินคลีนของจริง
อยู่นี่ค่ะทุกคน
หมึกกระดองหมึกมันแพงเปล่ามันแพง
สวีวางตรงเนี้ยจริงๆเอาไว้ตรง
แต่กูทำไม่ได้หรอกกูใจร้อนกูทำอย่างเงี้ยกูบอกที่แม่ซื้อที่สารยาที่หมักแล้วอะและที่อบที่มีน้ำออกมานะ
โซ่อ่ะ
กินหวานแล้วเขากินไม่เสร็จเลยพูดไม่ออกเรียนพูดไทยไม่ได้ไงมันมาก็เลยก็เออเออหวาน ไม่เสร็จเลยอะไรวะอยู่เหรอ อ้าวมันก็ไปเอาข้าวเลยอุ้ยแข็งมาก
ไม่มีเนาะพอ
ไม่ต้อง
แม่น้ำแข็งเซเว่นไม่มี
ไม่มีแต่พอช่วงมันแบบพอมีอ่ะ
ก็ละลายเลย อะไรอะปากมัน มีรสอะไรบ้าง มีเป็นสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต chunk ค่ะ อันนี้ก็เป็น Rocky Road ค่ะ อืมแล้วก็อร่อยมาก ใช่เป็นอัลมอนด์ผสมกับมัชเมลโล่ อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ หนึบมากหนุ่มมากอะ
ใช้ใจ
สุดยอด
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พวกเราขอตัวไปกินข้าวกันก่อนเนาะก็อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
ให้ช่องเราด้วยเนาะก็วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ยบ๊ายบาย